ครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของดูดวงประจำวัน กับช่องของเรานั้นก็คือช่อง ต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัส วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันขึ้น หนึ่งค่ำเดือนสอง ปีมะโรง ตามตำราโหราศาสตร์ไทยนั้น วันพฤหัสนี้ก็ถือว่าเป็นวันครู ศิษย์ทุกคนนั้นก็ต้องน้อมรำลึกนึกถึง คุณครูเพชรฉลูกัน ซึ่งท่านได้มอบหมายให้วิชาความรู้แก่ลูกศิษย์ทุกคน จึงถือว่า วันนี้ก็เป็นวันครู คือวันพฤหัสนี้ ต่อจากนี้ไปเราก็จะมาดูดวงประจำวันกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านก็จะมีข่าวดี จากการงานที่ท่านได้ติดต่อไว้ วันนี้ท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านต้องการ การงานวันนี้จะมีเงินเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆ แต่ก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างประหยัด อย่าฟุ่มเฟือย ในการใช้จ่ายนั้น ก็จะเป็นที่ประหยัดในตัวของท่านด้วย สำหรับในด้านความรักนั้นคนโสด คุณจะมีเสน่ห์มาก จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆ จะมาคุยจะมาทาบทาม จะมาแจก ดอกไม้หอมๆให้ท่าน ได้รับฟังรับกัน ในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองและก็สีขาว จะเป็นสีที่มีอำนาจ แก่คุณในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง สำหรับในด้านการงานในวันนี้ก็ เหมาะกับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านใหม่หรือว่าขายของ หรือเปิดกิจการต่างๆ จะมีความสำเร็จอย่างสูง ในด้านการเงินในวันนี้ ให้ระวังการถูกหลอก ท่านจะมี ลูกน้อง ก็ขอให้ท่านระวัง เขาอาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราในวันนี้ สำหรับในด้านความรักถ้าหากว่า ยังเป็นโสดอยู่ ท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง เขาจะเป็นคนดีมีน้ำใจ ที่รักจริงทำจริงและซื่อตรงกับเรา ตลอดไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีเหลือง และสีปรอน จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร การงานก็ขอให้ท่านระวัง จะมีการชิงดีชิงเด่นกัน ถ้าหากว่าท่านทำงาน ตามโรงงาน จะมีคนอิจฉาริษยา จะไม่ให้เราได้ดี จะคอย หยิบโน่นหยิบนี่หรือว่าคอยทำให้เราเสียอารมณ์ได้ เขาจะเป็นผู้ที่ทำให้เรา ติดขัดในด้านการงานในช่วงนี้ สำหรับในด้านการเงินวันนี้ ท่านจะมีรายรับ และก็จะได้จับเงินก้อน แต่ก็ต้องระวังในการใช้จ่าย อาจจะเป็นเงาตามตัวของเรา เราก็ จะจ่ายอะไรก็ต้องประหยัดไว้บ้าง สำหรับในด้านความรักนั้นในช่วงนี้จะดูเงียบๆอยู่ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว และสีครีม จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคุณในวันนี้ และในวันนี้ ในความรักท่านก็ดีอยู่แล้ว ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในด้านการงาน สำหรับวันนี้ก็จะ ราบรื่นดีไม่มีอุปสรรค งานทุกอย่างนั้นจะเป็นไปได้ด้วยดี จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอ การเงินนั้นวันนี้ก็จะติดขัดจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ จะทำให้ท่านนั้นชักหน้าไม่ถึงหลัง ให้ระวัง ในการใช้จ่ายในวันนี้ สำหรับในด้านความรักในวันนี้ท่านอย่าหูเบา มิฉะนั้นจะมีเหตุเกิดขึ้น จะมีเหตุที่ไม่ดี จะทำให้เราหนักใจ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว และสีชมพู จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนกันบ้าง ในด้านการงานในวันนี้ท่านก็จะเหนื่อยหน่อย จะมีงานบางอย่างที่ทำให้เรานั้นต้อง คิดหนัก และจะทำให้ปวดหัวบ้าง กับการงานในวันนี้ เรามาดูในด้านการเงินในวันนี้ จะมีเงินหมุนเวียน ไม่เป็นที่แน่นอน ได้มาก็จ่ายไป วันนี้คนรักก็ให้กำลังใจเราอย่างเต็มที่ วันนี้ก็ขอให้ท่านระวัง จะมีคนสายงานเดียว หรือว่าสายงานที่รู้อยู่ร่วมกัน จะนำความเดือดร้อนมาให้เรา ให้เราระวังไว้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล และสีน้ำเงิน จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ในวันนี้ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ตรงกับวันเกิดของท่าน ตื่นเช้ามาก็ให้ท่านทำใจให้เบิกบาน ทำบุญใส่บาตร จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นแข็งแกร่ง ขึ้น ในวันนี้ ในวันนี้ก็อย่าคิดอะไรมากเพราะเป็นวันเกิดของเรา การเงินนั้นวันนี้จะมีลูกๆหลานๆนำมาให้ บางท่านก็ จะได้ของขวัญในวันเกิดอีกเช่นเดียวกัน ก็ถือว่า วันนี้เป็นวันที่มีโชคมีลาภที่ดี สำหรับคนรักก็เอาอกเอาใจดี สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ในวันนี้ก็คือสีบรอนซ์ และสีครีม จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ในวันนี้ ก็เป็นวันที่ท่านจะทำอะไร จะมีความสำเร็จ ท่านเคยเอ่ยปากขออะไรใครไว้ ในวันนี้ก็จะได้สิ่งนั้น สมดังใจที่ท่านนึกไว้ ในด้านเงินทองในวันนี้ ถ้าท่านลงทุนอะไร ก็จะมีกำไรที่ดี แต่ต้องระวัง ถ้าหากว่าท่านมีแฟน ที่ยังคบกันอยู่ ให้ระวัง จะมีการเปลี่ยนใจกันได้ ให้ระวังไว้ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูกับสีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นมงคล สำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ในวันนี้ต้องทำใจเย็นๆเข้าไว้ จะทำอะไรต้องไตร่ตรองให้ดี มิฉะนั้น ถ้าทำผิดพลาด จะทำให้ตัวของเรานั้น ต้องเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานหรือการบริหารธุรกิจต่างๆต้องระมัดระวังให้ดี การเงินถ้ามีการเซ็นสัญญาอะไร ให้ตรวจสอบให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ ลงไป ความรักในวันนี้ ก็ให้ระวังการพูดการจา จะเป็นต้นเหตุ จะทำให้มีเรื่อง เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟันบุรี จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคุณในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ทั้งเจ็ดวันที่ท่านได้รับฟังคลิปของเรามาจนจบ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ท่านฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เราจะได้มาพบกันใหม่ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ